ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย รายงานผลการปฏิบัติงานการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ประวัติของผู้เข้ารับการประเมิน ชื่อ นายณัฐวุฒิ อารมณ์เพียร เกิดเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ สองหกหกทับหนึ่ง หมู่ สิบหก ตำบลในเมือง อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา เริ่มปฏิบัติหน้าที่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนชุมชนบ้านทับสวาย อายุราชการ หนึ่งปีหกเดือน การศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนอนุบาลสุริยาอุทัยพิมาย ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนพิมายวิทยา ระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก วิทยาเขตจันทบุรี ปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ปฏิบัติหน้าที่การสอน รายวิชาพละศึกษาชั้น ป หนึ่ง ถึงชั้น ม สาม รายวิชาสุขศึกษาชั้น ป หนึ่ง ถึงชั้น ม สาม รายวิชาการงานอาชีพเกษตร ชั้น ม หนึ่ง ถึงชั้น ม สาม กิจกรรมแนะแนว ชั้น ม สาม กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ชั้น ม หนึ่ง ถึงชั้น ม สาม กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ ชั้น ม หนึ่ง ถึงชั้น ม สาม หน้าที่และความรับผิดชอบ หนึ่ง ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน และส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย สอง จัดอบรมสั่งสอนและจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สาม ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันพุธ สี่ ครูประจำชั้นระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ห้า ปฏิบัติหน้าที่กลุ่มงานบริหารงานงบประมาณ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่พัสดุ หก หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ด้านที่หนึ่ง การปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าได้ประพฤติปฏิบัติตน สร้างวินัยให้กับตนเอง โดยการควบคุมอารมณ์ และมีพฤติกรรมที่ไม่ขัดต่อระเบียบของสังคมและศีลธรรม มีความตั้งใจ และมีพฤติกรรมที่แสดงออกเป็นสิ่งที่ดีต่อตนเองและสังคม ปฏิบัติตนเองให้เป็นพลเมืองที่ดี ทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ ศิษย์ก็จะเกิดความรักและความศรัทธา ทำให้เกิดสังคมที่ดี ประเทศชาติที่ดีตามมา คุณธรรมและจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด เข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุนศาสนกิจของศาสนาที่เคารพนับถืออย่างสม่ำเสมอ เคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่นและชุมชน มีจิตบริการและจิตสาธารณะ สาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู จรรยาบรรณวิชาชีพครู และพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้ามุ่งหวังความก้าวหน้าโดยการปฏิบัติงานและศึกษาติดตามความเคลื่อนไหวทางการศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ สร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ทุกสถานการณ์ มีวินัยในตนเอง พัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ บุคลิกภาพ วิสัยทัศน์ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับของผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง ชุมชน ยึดมั่นการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้านำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับการเรียนรู้ในห้องเรียน ใช้กับภารกิจที่ได้รับมอบหมาย และประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตของตนเอง ถ่ายทอดประสบการณ์จริงให้แก่ผู้เรียน เช่น การแบ่งเวลาในการทำกิจกรรมต่างๆ ของชีวิตประจำวัน การใช้ชีวิตให้เกิดความพอดีพอเพียง มีเหตุผล และพร้อมรับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าเข้าสอนตรงเวลา และสอนเต็มเวลา มอบสิ่งดีๆให้กับผู้เรียนด้วยความเสมอภาคเป็นธรรม รู้จักให้อภัย ปราศจากอคติ ช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพ ปลูกฝังและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ ปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพที่เป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและสังคม ด้านที่สอง การปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีการนำผลการวิเคราะห์หลักสูตรมาใช้ในการจัดทำรายวิชาและออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ วัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยคำนึงถึงคุณภาพของผู้เรียน ทางด้านผลสัมฤทธิ์ ทางด้านวิชาการ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน ดำเนินตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการศึกษาแบบรวบรวมข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ มีทักษะ ด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม และมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ามีการทำงานเป็นทีม ร่วมกับคณะครู ร่วมมือร่วมใจกับเพื่อนร่วมงาน เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายร่วมกัน ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความรู้ ความเข้าใจ ภาระงานของสถานศึกษา และมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเหมาะสม มีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญแก่เทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยเฉพาะในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ต้องจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ออนแฮนด์ ข้าพเจ้าใช้สื่อเทคโนโลยีอย่างหลากหลาย เช่น สื่อมัลติมีเดีย powerpoint เว็บไซต์ออนไลน์ช่วยสอน รวมถึงการใช้ภาษาอังกฤษในการสอน เพื่อให้นักเรียนเข้าใจและจดจำได้ดียิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย